สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผม BossPC นะ วันนี้ก็มารีวิวสเปคคอมพิวเตอร์ครับ ในงบ 25590 สเปคตัวเครื่อง Ryzen 5 4500 ครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก X Power นั่นเองครับ แล้วก็ M.2 NVMe ครับ จาก HiSemi Read Speed ที่ 3,500 เมก256 GB การ์ดจอ Gigabyte GeForce RTX เป็นตัว Eagle 3 พัดลมอย่างนี้ 4060 Ti OC 8 GB แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น A520M HVS นั่นเอง Power Supply 800 วัตต์ 80 พัทไว้จากชาวแมน มือหนึ่งทั้งหมดครับ ประกัน 3 ปี เริ่มกันที่ FiveM ครับมา 2560 คูณ 1440 ที่ 2K Very High ทั้งหมดครับ สุดเท่าที่จะสุดได้ Everything ครับ แล้วอยู่เหมืองคนเยอะๆ อย่างนี้frame rate ปาเข้าไปถึง 100 เฟรม 100 เฟรมแล้วกันโดยเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ แรมกินไป 15.3 จิก อุณหภูมิการ์ดจอเย็นนะ 60 องศาแล้วกันตีเป็นเลขกลมๆส่วน CPU sink เดิมๆเนี่ย 65 องศาครับ แล้วก็การ์ดจอทำงานอยู่ที่ประมาณสัก 60% CPU ทำงานสัก 40-50%ประมาณนี้ ใครเอาไปเล่น FiveM แบบมีstory มีอะไรกันอย่างเงี้ยที่มันแบบถ้าคนเยอะเนี่ยมันเป็นยังไง อะไรประมาณนี้
Okay.
ต่อไป Call of Duty Modern Warfare 2K 2560คูณ1440 เหมือนเดิม Quality ตรงนี้ครับ Quality Preset ตรงนี้เป็น Extreme ครับ 90 เฟรม DLSS Balance อ่ะ 80 เฟรม 90 เฟรมครับ อยู่ช่วงประมาณนี้ แรมกิน 9.6 อุณหภูมิ CPU sink เดิม 60 60 กว่าองศา อุณหภูมิการ์ดจอ 50 60 องศาประมาณนี้ จอก็ใช้งานอยู่ที่ 65%นะ CPU ใช้งาน 60%ผมมองว่าปรับ 4K เล่นได้นะ ไม่ต้องเซตค่าอื่นหรอกเล่นค่านี้ไปเลยสบายๆ แล้วทำไมฝั่งนั้นไม่โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย อ่ะ อันนี้คือ Modern Warfare 2 ครับ เกมต่อไป PUBG อ่ะ Player No Battle ควยเอ้ย Player No Battleground นะครับ ขั้นสูงเป็น Ultra ทั้งหมดที่ 2K Ultra 2K 100 เฟรมมีแตะนะ คุณผู้ชมครับ 100 เฟรมมีแตะครับ เฮ้ยเฮ้ย ปืนเป็น burst ปืนเป็น burst อ่ะโหยิงได้ดิแรมกิน 8.5 จิกครับ คุณผู้ชมครับ frame rate ก็ดูกันเอาแล้วกัน แต่อุณหภูมิการ์ดจอดันไปที่ 67 องศา ในขณะที่การ์ดจอใช้งานเต็มที่แล้ว 98%แล้วก็ sink เดิมของ CPU เนี่ย 62 องศา CPU ใช้งาน 44%ตามนี้ ตายนะ เข้าไปตายนะ อุ้ยลูกหมด โดนระเบิดด้วยโหแม่งโดน อ่ะ PUBG ประมาณนี้ Spider-Man ครับ 2K preset เป็น Very High Ray Tracing เป็น Very High ทั้งหมด 90 เฟรมบ้าง 80 เฟรมบ้าง 70 เฟรมบ้าง บางจังหวะ แล้วแต่เหลี่ยมแล้วแต่ฉาก
Okay.
100 เฟรมมีแตะแรมกิน 12.9 อุณหภูมิการ์ดจอ 50 อุณหภูมิการ์ดจอ 60 แล้วละกัน อุณหภูมิ CPU 65 องศา การ์ดจอ 87%นะครับ CPU 80%นะ ตามนี้ ตามนี้นะ งั้นสเปคนี้ก็เอาอยู่แหละ สบาย 2K 2560คูณ 1440 ครับ Frame Gen on กราฟิกตรงนี้มาดูกัน สุดทั้งหมด frame rate ที่ออกมาเนี่ย 80 เฟรม 90 เฟรม บางจังหวะ แรมกินอยู่ 10 จิก อุณหภูมิ CPU sink เดิม 62 องศา เย็นเจี๊ยบ อุณหภูมิการ์ดจอ 57 องศา การใช้การ์ดจอ 60%ประมาณนี้ CPU ใช้งานประมาณสัก 65%ประมาณนี้ครับแล้วกูก็เข้าป่าลืมดูจอ เรียบร้อย อันนี้คือ Forza Horizon 5 Valorant ครับ Graphic Quality ปรับเป็น High ทั้งหมด ก็คือสุดทั้งหมดแหละที่ 2K 160 เฟรมก็โอเคนะ 100 กว่าเฟรมสำหรับการปรับสุด 2K อะไรอย่างเงี้ย เกมเริ่ม 180 เฟรม 200 เฟรมมีแตะบ้าง สวนกูเกือบตายดูดิ มา อ่ะ นี่คือ Valo นะ มา FC 24 ปรับ Ultra ทั้งหมดที่ 2K นะ frame rate ที่ทำได้นะเดี๋ยวเล่นไปสักแป๊บนึง ให้เกมมัน run กัน 10 เปียง frame rate ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 70 เฟรม อุ้ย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 เฉลี่ยไว้ที่ 80 เฟรมละกัน 80 เฟรมครับ
Okay.
โดยเฉลี่ย 80 กว่าเฟรม อ่ะ โอเคนะ นี่คือ FIFA 24 อ้าว อ้าว ซัดเด็ดเปี้ยง แม่งเหนียว อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับผล test สเปคในวันนี้นะ 25,590 บาท ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน แล้วก็รับเองก็มีส่วนลดให้ 1,000 บาท ฝากสเปคนี้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ